มันจะเป็นยังไงถ้าผมปล่อยคนแค่คนเดียวเอาไว้ที่เกาะร้างเป็นเวลาหนึ่งร้อยปีจะเกิดอะไรขึ้นบ้างไปดูกันอันดับแรกเราก็ต้องตั้งชื่อให้กับเขาก่อนชื่อว่าตอร์ปิโดพอเริ่มมาสิ่งแรกที่เขาทำก็คือตัดไม้แล้วก็สร้างกองไฟรวบรวมทรัพยากรแล้วก็สร้างที่พักเข้าสู่ปีที่สี่ด้วยผลบางอย่างมีคนเพิ่มมาจากไหนก็ไม่รู้มันเพิ่มไม่ได้ไงวะเนี่ยอยู่คนเดียวเข้าสู่ปีที่สิบตอนนี้ในเกาะมีประชากรอยู่ทั้งหมดสิบเอ็ดคนมาจากไหนไม่รู้เยอะแยะมันมาได้ไงวะตอร์ปิโดก็ได้สร้างอาณาจักรขึ้นมาชื่อว่าอาณาจักรแอมแล้วก็ตั้งตัวเองเป็นราชาเข้าสู่ปีที่สามสิบบ้านก็มีมากขึ้นแล้วก็หลังใหญ่ขึ้นมีท่าเรือทำการประมงด้วยแล้วก็มีการแต่งตั้งผู้ใหญ่บ้านกันเกิดขึ้นไม่ได้มีแค่ราชาแล้วตอนนี้ปีที่หกสิบตอนนี้โลกเข้าสู่ยุคแห่งจันทราเป็นช่วงที่โลกมืดมิดจะไม่มีกลางวันที่เกาะก็มีการสร้างกังหันลมแล้วก็ทำฟาร์มเข้าสู่ปีที่เจ็ดสิบเก้าตอร์ปิโดราชาแห่งอาณาจักรแอมก็ลาโลกมีการแต่งตั้งพระราชาองค์ใหม่บ้านที่เคยถูกสร้างจากไม้ตอนนี้ก็กลายเป็นหินผู้คนเริ่มมีอาวุธใช้เพราะว่ามีเหมืองแร่แล้วตอนนี้สุดท้ายเข้าสู่ปีที่หนึ่งร้อยโลกกลับมาสว่างไสวอีกครั้งบ้านเมืองก็ยังคงเหมือนเดิมเหมือนกับปีที่แปดสิบไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมที่เพิ่มมาก็มีแค่ท่าเรือตอนนี้มีเรือสำเภาใช้แล้วประชากรในเกาะตอนนี้ก็มีทั้งหมดหกสิบสองคนและนี่แหละครับก็คือทั้งหมดถ้าเราปล่อยคนคนเดียวไว้บนเกาะร้างหนึ่งร้อยปีมันจะเป็นยังไงมันก็เป็นอย่างนี้แหละ